โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับช่องของพี่แอด วันนี้พี่จะมาสอนการรับตัวละครฟรีๆนะครับ ตัวละครตัวไหนวะ เดี๋ยวพี่จะให้ดู การรับตัวละครฟรีๆ เราจะมารับตัวละครไอตัวนี้นะครับ ไอตัวนี้ดูดิ เขาเรียนชื่อยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่า ไอตัวนี้ก็ใช้ได้อยู่นะ แล้วก็อีกอันนึงนะ คือแบบมันมี บัตรอะไรฟรีๆนะ บัตรอันนี้นะ บัตรลักกี้รอยัลหรือว่า บัตรสุ่มสกินปืนนะ คือแบบได้ฟรีๆเลยอะ่ะ ดูเอานะ ตอนนี้ก็พี่ไม่มีบัตรนะ ขั้นตอนแรกเราต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะครับผม แล้วก็ให้เรากดไปที่เนี่ย ตรงนี้ ให้เราเลือกประเทศนะครับ ให้เราเลือกประเทศ ซึ่งเราก็เลือกประเทศตรงอันนี้นะครับ กดไป โอเค แล้วก็เมื่อเสร็จแล้วให้เรากดไปที่ log out นะครับ เนี่ยกดไป ก็มันจะเด้งออก แล้วก็ให้เราเข้าไปใหม่นะครับ เข้าไปใหม่ ให้เราเข้าไปใหม่ กดทิ้งไปหมด ดูกดไปที่ตรงนี้บนขวา แล้วก็กดลงมา ดูดีให้เรารับฟรีๆเนี่ย ดู แล้วก็เอาของพวกนี้ไปแลกนะครับ เอาของพวกนี้ไปแลก เนี่ยดูดิ ง่ายเกิน จะแลกตัวไหนดีวะ เอาแบบสกินปืนดีบอนี่ เอาตัวไหนก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่เอาตัวนี้แล้วกัน แลกไปเลยใช้ทั้งที แล้วก็มันจะมีเนี่ยแลก อันไหนก็ได้ครับ ดูดิ แลกอันไหนก็ได้ ดูดีๆนะ แล้วก็แลกอีกนะครับ ไม่ต้องกลัว แลกไปเลย แลกไปเลย เฮ้ย แล้วก็แล้วเราแลกของเสร็จแล้วเราต้องเข้าไปที่การตั้งค่านะครับ แล้วกดไปที่ตรงนี้ แล้วก็เปลี่ยนประเทศไทย เซิร์ฟไทยใช่ไหมนะ แล้วก็ log out กดออกไป เด้งออก แล้วก็ให้เราเข้าไปอีกนะครับ มาดูกันว่าจะได้ฟรีๆหรือไม่ได้ โอเค ไม่ต้องพูดมาก ขอแค่ไปดูก็พอ เนี่ยดูดิ ได้ฟรีๆมาแล้ว โอ้ ฟรีๆนะ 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 กดไปที่ตัวละครแล้วก็ดู มันจะได้จริงไหม เนี่ยได้จริง ดูดิ ได้จริง ได้จริง ฟรีๆเลยนะเนี่ย อ๋อคิดเอา มันดีขนาดไหน พี่ไปแลกอะไรนะ เมื่อกี้ไปแลกอะไร บัตรสุ่มเหรอ มันมีไหม ดู เนี่ยมันมี ดูดิ มันมี ดูดิ มันมีจริง ทำได้นะครับ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอตัวลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย เจอกับคลิปหน้า